ครับ สวัสดีครับผม
พร้อมนะคะ ไปอาจจะมีไอโฟนวันนี้ 20 ปีลาซาด้าอวยพรหน่อยครับผม
ครับผม
13 ปีไม่ใช่เหรอ
อ๋อเหรอ
13 ปีครับ วันนี้วันเกิดครบ 13 ปี Lazada นะครับผมก็Happy Birthday นะครับ Lazada วันนี้นี่มีเซลล์ใหญ่เยอะแยะมากมายนะครับ เริ่ม 2 ทุ่มนะครับ จนไปถึงวันที่ 29 มีนานี้นะครับ ก็สามารถไปช็อปกันได้ที่ Lazada นะครับผม
ใช่ครับผมก็ฝากแคมเปญฮิปโปมงคลด้วยนะครับผมก็สามารถไปช็อปได้ที่ Lazada เลยครับ
สหรัฐอเมริกาทัวร์ตอนนี้เตรียมตัวไปถึงไหนแล้วบ้างคะ
เตรียมตัวไปถึงไหนก็ซ้อมแล้วครับก็เตรียมพร้อมที่จะแสดงให้ทุกคนดูกันแล้วครับใช่
ความพิเศษ
ความ
ไปต่างบ้านต่างเมืองครั้งนี้เราจะได้เห็นอะไรบ้าง
ก็จะมีโชว์ที่มันต่างจากที่ไทยอะไรเงี้ยมาโชว์กันอะไรเงี้ยก็รอติดตามครับว่าเป็นไง
มีเตรียมตัวอะไรยังไงบ้างต้องเตรียมภาษาเตรียมเพลงเตรียมอะไรยังไงคะ
ก็เป็นคอนเสิร์ตที่เรายกไปจากมาจากคอนเสิร์ตที่เพิ่งจัดไป GF Run the World ครับก็จะยกคอนเสิร์ตนั้น ส่วนหนึ่งไปโชว์ที่นู่นอะไรเงี้ยให้แฟนคลับที่อเมริกาได้ดูกันด้วยอะไรเงี้ย
แล้วอะไรใหม่ๆบ้างโฟร์ท จะเห็นอะไรใหม่ๆในคอนเสิร์ต
เห็นอะไรใหม่ๆนะครับผมก็มีโชว์แหละอยากให้รอติดตามว่าจะมีอะไรครับใช่
เจมีไนน์ล่ะ
เจมีไนน์ละลูก
ครับ
ยังไงบ้างของเราครั้งนี้จะได้เห็นตีลังกาไหม
ไม่มีตีลังกาครับผม ก็ร้องเพลงเต้นอะไรธรรมดาเนี่ยแหละครับผม ก็ จะเป็นคอนเสิร์ตครั้งแรกของเราที่ไปที่อเมริกาครับ แล้วก็จะมีไปหลาย ๆ รัฐเลย ก็หวังว่าจะได้เจอแฟน ๆ ที่อเมริกานะครับผม
ตื่นเต้นไหมตื่นเต้นบ้างไหมแบบว่ามีความแบบ ER พีเตอร์พีในเฟิร์สตื่นเต้นใดๆบ้างไหม
ไม่ตื่นเต้นอะดีใจ
ก็ตื่น ใช่แต่ก็ตื่นเต้นนะที่แบบว่าไปอเมริกาในรอบไปที่แล้วก็ปลายปีที่แล้วไปทอมมี่ใช่ไหมครับแต่ว่าครั้งนี้ก็ไปเป็นในนามคอนเสิร์ตอะไรเงี้ยก็ไม่เคยไปเล่นคอนเสิร์ตที่อเมริกาไม่รู้ว่ามันจะออกมายังไงอะไรเงี้ยสภาพอากาศมันจะเป็นไงไม่รู้เหมือนกันตอนนี้
ซึ่งเราก็เตรียมความพร้อมแบบเต็มร้อยแล้วตอนนี้กี่เปอร์เซ็นต์แล้ว
แต่พร้อมแล้วพร้อม ใช่พร้อมมากครับตอนนี้พร้อมมาก
กี่เปอร์เซ็นต์แล้วตอนนี้ความพร้อม
เออพร้อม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 ไปเจอเพื่อนครับ
ไปกี่ที่อะไรยังไงบ้างคะ
อะไรครับ
ไปกี่ที่อะไรยังไงบ้าง
ไปกี่ที่เหรอครับก็จะไปตอนนี้มี plan จะไป3ที่ครับจะเป็น นิวยอร์กเดนเวอร์แล้วก็แม็กที่ไหน นิวยอร์กเดนเวอร์แล้วก็ไมอามี่
นิวยอร์กเดนเวอร์ไมอามี่
ใช่ครับผม
แล้วเดี๋ยวมีไปเม็กซิโกอีกครับ
ไปกี่วันคะ
รวมกันน่ามา10กว่าวันครับ10นิดๆครับ
ไปต่อกันเลยเหรอต่อกันเลยเหรอ
อะไรครับ
ต่อกันเลย
คอนเสิร์ตต่อ
ไปต่อเลยครับ คอนเสิร์ตที่นึงเสร็จแล้วก็ไปต่อเลยครับ
เตรียมรับความเหนื่อยหรือยัง
ไม่เรียกรับความสนุกมากกว่าเออไม่ได้แบบว่าไปแล้วคาดหวังว่าจะไปเหนื่อยอะไรเงี้ยแต่ว่ารู้สึกว่าไปแล้วจะไปสนุกกับแฟนคลับที่นู่นอะไรเงี้ยครับใช่
อ่า
เราคาดหวังว่าที่นู่นมันก็คงมีทั้งแฟนคลับไทยแล้วก็แฟนคลับต่างชาติอะไรเงี้ยเราคิดว่าเราจะเอาความเป็นไทยเลยไปแบบเผยแพร่ให้เขาแบบได้รู้บ้าง
ใช่ เดี๋ยวพกข้าวเหนียวมะม่วงข้าวเหนียวทุเรียนแล้วก็ต้มยำกุ้งไปด้วยครับ
ความเป็นไทย จะเอาไปตั้งแต่ไทย
เดี๋ยวใส่
เราผ่านตมได้ไหม
เอาไปจากไทย
ได้จะใส่ห่อไปครับผม
อ๋อเราจะเอาไปไว้บนเครื่องเลยเหรอข้าวเหนียวทุเรียนใด
ใช่ครับเดี๋ยวใส่กระเป๋าเกงไปครับ พกไปเผื่อให้แฟนคลับแบ่งกันกินครับ
อ่ะโฟร์ทเพิ่งปล่อยเพลงมาเป็นไงบ้าง
อะไรครับ
เพิ่งปล่อยเพลงมา
ใช่ครับเพิ่งปล่อยเพลงซึมซับมาครับก็กระแสตอบรับดีมากเลยประมาณ 3-4 วันเองก็ติดอะไรเขาเรียกว่า trending อันดับ 8 อันดับ 9 อะไรเงี้ยเออก็อยากให้มันเพิ่มขึ้นไปเรื่อยก็ไปฟังกันครับก็ Riser Music ครับไปฟังได้
ดีใจไหมกระแสตอบรับดีอีกแล้ว
ดีใจมากดีใจมากเลยครับผมใช่ด้วยแล้วก็ต้องขอบคุณหลาย ๆ อย่างด้วยครับทั้งพี่ทีมงานทั้ง พี่เบื้องหลังอะไรเงี้ยแล้วก็ Riser ทีม GMMTV แล้วก็ นางเอกเอิญเอิญด้วยครับขอบคุณที่มันทำให้MV มันออกมาดีครับ
อ่ะเจมีไนน์ฟังแล้วเป็นไงบ้างเพลงใหม่เขา
ดีครับผม ชอบครับชอบชอบก็เป็น
ร้องได้หรือยังร้องได้หรือยัง
ก็เรียก อะไรนะครับ
ร้องได้หรือยัง
ลองได้บางท่อนแล้วครับผม
อ่าได้เดี๋ยวไว้มา cover
ก็ไปฟังได้ครับผมก็เป็นเพลง เรียกว่าอะไรเป็นเพลงแนวใหม่ที่โฟร์ทไม่เคยทำ
ถามถึงเจมีไนน์บ้างล่าสุดเราเป็นผันตัวเป็นพ่อค้า
ครับผม
ทำธุรกิจ
ครับผม
เป็นไงบ้างคะสำหรับคอหมูย่างของเรา
ดีครับดีดีดีก็ตอนนี้กระแสตอบรับก็ดีเหมือนกันครับผมก็อร่อย <laughs> ชอบกินเองแต่ว่าตอนนี้ก็จะเป็นแบบการสั่งซื้อธรรมดาใช่ไหมแต่เดี๋ยวผมมีจะไปเปิด เป็น pop-up ครับที่เซ็นทรัลเอมบ s ซี ก็สามารถไปกันได้นะครับในเดือนนี้นี่แหละเดี๋ยวไปเจอกัน
อันนี้ที่เราคิดสูตรเองเลยป่ะเป็นสูตรที่เราชอบป่ะ
ก็เป็นสูตรของเราเองครับสูตรเฉพาะของพวกเราเองนี่แหละก็จะเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นคอหมูย่างที่ไม่เหมือนใครแล้วกันแล้วก็มีน้ำจิ้มที่แซ่บมากๆแล้วเดี๋ยวจะมีทำน้ำจิ้มมาเพิ่มด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็
มันแตกต่างจากคนอื่นตรงไหนเจมีไนน์หมูของเรา
มาติดตาม ก็ลองกินดูสิคะ
อ้าวคุณ
<laughs>
CEO ได้ลองไปอ่าน feedback จากแฟนๆไหมบางทีมันมีคนที่แบบว่าไม่ใช่แฟนคลับเราแต่ว่าไปลองชิมอย่างเงี้ย
เออผมเห็นคนรีวิวกันเยอะมากเลยนะแล้วก็ดีใจที่แบบ คนลองเอามาชิมกันทั้งนั้นที่แบบทั้งเป็นที่เป็นแฟนคลับเราด้วยแล้วก็ทั้งที่แบบไม่ได้เป็นแฟนคลับเราด้วยแต่ได้ยินมาจากคนอื่นต่อๆกันเลย ก็รู้สึกดีใจที่แบบ บางคนก็คือรีวิวแบบที่ไม่ได้รู้จักเราเลยแล้วก็เป็นรีวิวที่จริงๆเลยอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกดีว่าเขาก็บอกอร่อยอะไรอย่างเงี้ยก็ดีใจเพราะเรากินเองเราก็อร่อยเองเหมือนกัน
อะไรอย่างรีวิวบางรีวิวที่มันอาจจะแบบว่า โกงๆแบบว่าบางคนบอกอาจจะบอกว่าอันนี้แพงไปหรือเปล่านู่นนั่นนี่อะไรอย่างเงี้ยเราได้รับ feedback ไหม
ก็แล้วแต่คนแล้วกันแล้วแต่คนจะชอบแล้วกันเพราะว่าปากของแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันหรอกใช่ก็คือแบบ แต่ละคนก็มี taste ที่ต่างกันอะไรอย่างเงี้ย แต่เรื่องราคาเนี่ยคือแบบผมอะไม่ได้โกงราคาเยอะอยู่แล้วคือเราทำมาตรฐานให้มันออกมาดีมากๆอะไรอย่างเงี้ยวัตถุดิบแต่ละวัตถุดิบที่ใช้ก็เป็นวัตถุดิบที่ดีมากๆอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าไม่อยากทำให้คนกินไปแล้วแบบอยู่ดีท้องเสียอะไรอย่างเงี้ยเออเดี๋ยวคือทำให้มันดีไปเลยดีกว่า
เราก็ไม่ได้นอยใช่ไหมลูกกับคอมเมนต์อะไร
ไม่หน่อยแล้วครับเราเป็นเรียกว่าอะไรคอหมูติดแกลมเพราะฉะนั้นก็ต้องมีราคานิดนึงแต่ว่ารับรองความอร่อยแน่นอนครับผม
อ่ะคุณโฟร์ทได้ลองชิมหรือยัง
ครับ
คุณโฟร์ทได้ลองชิมหรือยังคะ
อะไรครับ
ชิมหมูเขาหรือยังเป็นไงบ้าง
ชิมแล้วชิมแล้ว
เป็นไงรีวิวหน่อยค่ะ
ก็อร่อยครับอร่อยอร่อยอร่อย
ยังเอาฝากขายคอหมูย่างหน่อยลูกฝากงานได้เลยค่ะ
ได้ครับก็คอหมูย่างผมนะครับเปิดธุรกิจชื่อว่า Pick Me Up นะครับผมก็สามารถไปติดตามกันได้แล้วก็ไปลองชิมกันได้นะครับผมแล้วก็จะมีนี่แหละครับก็จะเป็น งานที่กำลังจะไปที่อเมริกาครับผมกับโฟร์ทนี่แหละแล้วก็เป็นทัวร์หลายๆที่เลยก็ฝากติดตามกันได้นะครับเป็นคอนเสิร์ตนะครับแล้วก็จะมี LOL ที่เราขึ้นด้วยกัน2คนแล้วก็อีกหลายๆคู่เลยครับที่ Impact Arena ครับก็เดือนหน้าละฝากด้วยนะครับผมสำหรับ อะไรต่างๆนานาแล้วก็มีเพลงของโฟร์ทครับผม
โอเคครับ